สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ FreekickZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวฟรีแลนซ์เลยนะครับ ส่วนโปรโมชั่นนี้เนี่ยผมไม่มีอะไรให้เปิดเลยนะ ไม่มี 300 ไม่มีอะไรเลยต้องหาเองนะ เพราะแอดมินยังไม่ตื่นนะครับ ผมมาบ่ายๆนะแอดมินน่าจะนอนดึกกันนะ เพราะว่าเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยโปรโมชั่นใหม่ ก็เหมือนเดิมเลยครับ แค่เปลี่ยนโมเดลนะ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน ของใหม่เนี่ยก็จะเป็นของสุ่มเว็บนะครับ มี EX แล้วก็พวกตัวละคร SSR ต่างๆนะครับ น่าจะเอามาเพิ่มเยอะอยู่นะ น่าจะต่างกับโปรโมชั่นที่แล้วป่ะ อันนี้เต็มเลยผมเห็นเนี่ย กี่ตัววะ7ตัว แล้วก็จะมี 3S นะครับ เป็นเซตใหม่นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน 3S นี้ก็ เป็นของ rare น่าจะ rare สุดป่ะ ลองจาก EX ก็สุ่มได้ในเว็บนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็จะมีของสะสมนะครับ เติม 500 บาทนะ ก็ได้เป็นเซตตัวนี้เลยเป็น OP นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ของในกล่องนะ ก็มีประมาณนี้เลย แต่ผมไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ ก็มีเท่านี้นะ ส่วนตัวละครในกล่องก็จะมีตั้งแต่ B บวกนะครับ ไปจนถึง SSR เลยนะครับ ส่วนตัวเช่าก็เหมือนเดิมนะ อย่างที่โปรโมทไปครั้งที่แล้วผมไม่ขอขึ้นแล้วกันเนาะ มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกัน ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็มีแค่เซตนี้นะ เพราะแอดมินไม่ได้ add ให้ใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ safe zone ถ้า ไม่รู้ว่าเซตผมมันแพงมากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเล่นแบบตุ๊ดๆไปแล้วกันเนาะ safe zone น่าจะโดนรวบแบบไม่พักอะ่ะ ผมมีแต่เซตเก่านะครับ กระเป๋าก็เป็นกระเป๋าเก่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนโปรอะ ถ้าไหวก็ ไหวนะ แต่ถ้าไม่ไหวกูก็ไปถึงๆเลยอะรอแอดมินยาวๆนะครับ ดูนะครับว่า
300 ร้อน 300ร้อน
จะไหวหรือเปล่า
เท่าไหร่300เท่าไหร่
ไอ้มาเทดูมาเทดู
โอ้ยยิงไม่โดนงั้นมึงตาย
เท่าไหร่อะ
ไหนนี่
โอ้
โหเยอะจัดอะ
แป๊บเอามา
ปืนอวยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มาเทมาดูใคร
ไม่รู้ว่ากูหนีก่อน เอ้ยแต่เขาก็ยิงเราไม่เข้าได้อยู่
กูมีเซตเดียว
ขอแบบเล่นแบบ สุดๆนะครับ
ไหน
<laughs> วิ่งวนอย่างเงี้ยวะจะยิงกูโดนหรือเปล่า ยิงกูตายก็ น่าจะปีศาจแล้วแหละ
กินเลยครับ
110แตกนะครับ110ใหม่ แต่กูขอหาตัวก่อนตอนนี้
ร้อนเนี่ย
หาไม่เจอ แต่นะ พวกเราอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย มันจะได้ปืน110มานะครับ นะเมื่อกี้ผมหาตัวเขาไม่เจอ มองยากจัด เจอละ
โหลขาย301
ยิงไม่เข้าเลยเนาะมันยิงผมไม่เข้าเลย ตัวไหนวะ มองไม่เห็นอะไรเลย เปิด F7 ได้ปะ เปิด F7 เราแล้วกัน มองไม่เห็นคุยเลย
เพื่อนเราแจกเหรอ
โอ้แต่ปืน110แตก แตก นั่นแหละหมดตี้ มึงใครเนี่ยเอ้า อุ้ย ปืนก็แรงอยู่เด้อ แตก แตกหมด110แตกหมดโปรใหม่ <laughs> โปรใหม่แตกหมด ได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเฮ้ยแต่กระเป๋านี้น่าจะ เฮ้ยมันเป็นหัวนี่หว่าใช่ปะนี่น่าจะเป็นกระเป๋าใหม่
300มีแต่300ปืน500เอา
ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าไหนดีบ้างนะครับ ก็เล่นๆไป อย่าไปซีเรียสเพราะว่ามันยิงเราไม่ค่อยจะเข้ากันเลย ไปขึ้นเลย F7 เหมือนจะกดไม่ได้แล้วมันแหลกอะ แต่เพื่อน ไปหาซะ ข้างบนไม่รู้เซตอะไรนะครับน่าจะเป็น SSR ป่ะ แต่เราขึ้นดาดฟ้าเดี๋ยว ผมน่าจะโดนรวบนะครับอีกสักพักอ่ะใหญ่ๆเลยอ่ะ น่าจะโดนรวบตึง ขึ้นได้ <laughs> ขึ้นได้ แล้วก็มาดูกันว่า โอ้ยตรงกลางเต็มตรงกลางเต็ม เอาแม่งเลย <laughs> เล่นยังไงให้ ฝั่งตรงข้ามหัวร้อน <laughs> อะไรนะ แต่มันก็โดดรวบไอ้ที่นี่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
แต่ RGB เราแรงมากเลยนะ
ฮะ
ผมอาจจะตุ๊ดๆหน่อยนะครับ
ไม่มี
ผมก็มาเล่นอยู่แบบ
มันวิ่งมันเลย
นอกรอบอยู่สักพักอยู่นะครับมันก็ รวบตึงรวบตึงกันไม่พักอะ อาจจะมาวอร์มไหมว่าเออไหวหรือเปล่า
เข้าแล้วไม่คุ้มเลย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเอาอะไรไปไหว
โอ้ยอย่าไปเติม
เป็นไม่ได้
เกียดอะเติมมารอ ticket อย่างเดียวอะรอลุ้นดวงอะ
ไอ้เหี้ยกูเติม ticket ไปเนี่ยกู add มันยังไม่ add ให้กูเลยของอะ ticket มันไม่เข้าอะ
แอดมินยังไม่ตอบกูเลย
จะขึ้นเลยเหรอเพื่อน
มันหลับเหรอ
ขึ้นก็ขึ้นมาดิ
มี ไม่ปรับขาย เนี่ย RGB
แต่ขึ้นยากจัดเลย
เดี๋ยวไม่ปรับขายเหรอ
นะ เดี๋ยวลองขึ้นให้เอ้ยเอ้ย what the fuck
โลบักวะ จะมาโดดร่วมหลัง
อะไรแตกไม่รู้เก็บหมด
นะฮะ
เก็บหมด เนี่ยผมก็เจ็บอยู่นะทุกคน
มันเก็บหมดเลยมันเก็บหมดเลย
เฮ้ย
เม็ดเดียวเองเม็ดเดียว
แตกหนึ่ง เนี่ยมันก็เจ็บอยู่นะ
ที่เกิดลงไปใส่เอาเนี่ย
โอ้แต่เจ็บไม่มากว่ะ
จะตายได้จ้ะ
เฮ้ยจะมากับกูหมดเลยกัน
ตัวโดนปิดห้องอ่ะโอเค อ้าวนี่เพื่อนเหรอ <laughs> ยิงแทบตาย เฮ้ย300แตก โอเค300แตก ไอชินี่โดของ
กูได้รี
โอ
จบ้ นะ
300แตกไอ้เหี้ย
กูได้รีจบนะ
ยิงแบบทุกเมตรโอ้โหเราโคตรแรงเลยทุกคน300ยังฝ่อ
โล่หาได้
หรือว่าปืนเราแรงก็ไม่รู้
โล่20,000หาได้150 เมตร
เฮ้ยของตัวปืนตายเฉยเลย
โอเค โอ้อะไรวะอดได้เลย
มันมีสองเม็ด
โอ้ยมันรวบตึงเราเต็มเริ่มตึงเราเต็ม
หาได้ 300เล่นครับมีโล่20,000อัน
หิวจัด
มีอะไรนะ
ไปต่อไปต่อ
โล่
แล้วก็ เล่นไงก็ได้ห้ามแตกอ่ะ
ลูก
<laughs> เนาะ
ใช่ครับ
เซตมันแพงนะครับเซตเนี้ย น่าจะหลายตังค์อยู่อะแต่ก็โดนรวบตายเหมือนกันนะครับ
เล่นโลบัก
มีใครจะตี RGB เปล่า
ดูจากเมื่อกี้นะ
มึงก็ช่วยกันดิแต่รอในเก็บของนี่กูไล่ช่วยไล่ช่วยแม่ง
ช่วยอยู่ครับช่วยอยู่ครับ
เฮ้ยลุมไม่เล่นนะเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอย่ายิงดิ
ขู่เล่นของ
ใจหมด
เล่นร้อยมา
ลุมไม่เล่นนะครับสุดหล่อ แตกนะ เซตฟรีไปเพื่อน110แตก
ยากมาก
<laughs> อันไหนพวกโอ้นี่พวกเราหมดเลยเหรอเฮ้ยเอาดี พวกอะไรอย่างเยอะอะแล้วเป็นกองทัพไหม
โอเคโอเค
เอ้า เอามาดิเพื่อน
ไปครับ
ไว้นี่เซตกาก
ตีเป็นหนามเลย
ผมก็เฮ้ยไอ้ชิ้นนี่แปลก
จะมีอะไรวะคนแรงเลย มีเดสมา
กินเด็กๆเนี่ย
ๆก็นั่นแหละครับ ตุ๊ดก็สไตล์เราอยู่แล้วนะเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องคำพูดนะครับ
แชร์กันที่แชร์
ใช่เหรอ
หยอก
มีเดสจับ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ฮัลโหลตีเดสก็ดิไอ
ไป
เวลาของใหญ่แตกอะมันจะไม่เสียงปืนมันจะไม่ยิงกันเว้ย
ไม่มันจะตั้งใจดูดไง
ตี 300 ตี 300หา
มาเลยเพื่อน
เสียงมันจะเงียบทันทีเลยว่าของใหญ่แตก
สภามาเพื่อน
โอ้ยไอชิ้นนี้ถึกอยู่
เด็ดๆอยู่แล้วนะ
มีซอเอสเอสไทยแล้วก็300มีซอเอสเอสไทยแล้วก็300มีซอเอสเอสไทยแล้วก็300
<laughs>
มีอะไรให้พี่ขายครับมีใครเอาปะ
มีระวังเลย
เดี๋ยวโดนปิดเดี๋ยวโดนปิด <laughs> ไอชิ้นนี้ใครเนี่ย
แต่มึงเซิร์ฟกัน
ยิงแล้วหนียิงแล้วหนี <laughs> ที่นี่ใครก็ไม่รู้เนี่ย
นี่อะไรวะน่ะมันแรงจัง
RGB รอกูก่อนนะรอ
เฮ้ยพี่อะไรเนี่ยนี่ตำนานของฟรีแลนซ์น่ะ
มันบอกว่าอะไรนะ RGB รอกูก่อนโอ้โหมีคนมาเลือกผมเต็มเลย
อย่างมัน กิริโตะ
ไม่ใช่ไอ้มีนี่เหรอมีสองเอสเหรอ
หาหนึ่งยากมากหาหนึ่งยากมากเก่า
เดี๋ยวถ้าผมอยากได้300 สักเซตนะแล้วก็ไป1-1นะครับ
หาหนึ่ง 90 ไม่ได้แต่เมื่อกี้
หนึ่งยากมาก
หาหนึ่ง90อ่ะ
ไปกันต่อทุกคน เจอละน่าอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเพื่อนลุงบน
<laughs> ไปต่อไปต่อหนีหนีหนี
เฮ้ย
ตายตายเรียบ
หลังนี่เพื่อน ใช่ รีกู
แต่ RGB มันยิงยากจริงนะ
ได้ตัว500ได้ตัว500
มีที่300เลยวะ
ได้ตัว500เฮ้ยเองได้อะไรอ่ะ
ตีสาม
เฮ้ยมีใครเล่นครับผมครับ
ไม่เอาครับ
ดิสคอร์ด
อยากได้เลียอยากได้เลียไปเล่น
300หาเลข แบ็คเซอร์500
300แลกตัวไม่เอ้ย
ฮะเขาบอกว่าอะไรนะ RGB ระวัง
มีปืนซองเอ็กหาแลก ปืนซองเอ็กหาแลกตัว
มาหากูมา
มาดิ
เอ็กหาแลกตัว300
พ่อมึงอาจี
อ้าว โดนด่าเฉย
Come get some. Come get some.
อะไรมันไม่ได้งานแล้ว
กูไม่รู้ไอ้ควายกูนิดปะ
โง่
โอ้ยไอ้พวกตัวกระดูกแล้วก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวกระดูกแล้วก็ซ่อนปืนเนี่ยน่าจะน่ากลัวสุดแล้วนะครับ
ไอ้สัตว์ตัวแบ็คเซอร์ตัว500
ตัว500
ตาย
<laughs>
300ตัวเป็น300
น่ากลัวน่ากลัวไม่เอาไม่เล่น
มีตัว300
เอ็กหาแลกตัว300
คุย
เออ
เวียดนามเล่นมีดว่ะเอาดี
มึงเล่นหนึ่งกูปะ
มีปืนซองหาแลก
เราก็ตุ๊ดๆไปนะครับทุกคนวนลูปอย่างเงี้ยแหละนะ
เอาปืนแรก
มันยากอ่ะ ใครเล่นฟรีแลนซ์อยู่น่าจะรู้นะครับเล่นคนเดียวอ่ะ ยากนะครับ ยากมากอ่ะ
คุยอะไรแลกตัว
ไป ต่อ เห็นปะมันมีทีมงานรวบอยู่นะครับเมื่อกี้
ปืน300กูปืน300กูให้มึงเล่นปืน
หาก่อน
500 เลย
ครับ
300แลกตัวโซตี้เล่นไหมพี่
เนี่ยมันมีพวกล้อร่วมนะเห็นปะ เห็นผมใช่ไหม
Come
นี่ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับ
แม่กูหาพ่อ
ใครจะตีช่วย RGB บ้างใครจะตีช่วย RGB บ้าง
มีใครตีไหมครับ
เมื่อกี้น่าจะรีนะครับเดี๋ยวนะ
ต้องได้ RGB
หาเพื่อนเล่น
เราต้องอย่าเข้าห้องนั้นอ่ะ
ตามกูมาขวา
เอ้าหลุดเลย โอ้กำลังมันเลยมานะครับเราก็มา1-1เอานะ
เพื่อน
ฮะเกรียงไกร what the fuck เกรียงไกรไหนนาย what the fuck เกรียงไกรคือใครวะไม่ใช่กูแล้วหนึ่งอ่ะ
ไม่มี300อ่ะ
ก็มีเดี๋ยวรออีก5 นาทีน่าจะเสกได้ละ โอ้ยคมจังอ่ะ เดี๋ยวกูวัดสุดเลยแล้วกันจบนะทุกคน
คือตัวละครจากไหนอ่ะ
เสกมา
อย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่
โอเคไม่ไล่ไม่ไล่
เอาจริงนะ
อุ้ยกลัวดิ
อย่าไล่อย่าไล่
โอ้ย หมุนอย่างนี้ใครยิงโดนอ่ะกูยิงไม่โดนแล้วหนึ่งอ่ะ เอาอย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่เอ้ยไล่ไหมอ่ะ
อ๋อไม่เข้าโซนอ่ะทำไม
ไม่ได้เข้าโซนนะครับ
อ๋อฟูไปแคมป์ดิ
เอาได้ครับฟู เอา
อย่ายิงดิอย่ายิงหลามนะพอ
เอามาตั้งโล่แล้วยิงเหลี่ยมด้วยอ่ะ
อันนี้หลังสตาร์ทหลังมาแต่มันจะยิงคืน
พูดอะไรวะ
ทำไมครับฟู
อ๋อก็เห็นตั้งโล่แล้วยิงอะครับฟู
ยิงก่อนนะไม่จับ
เอาขอโทษขอโทษได้ไหมล่ะขอโทษได้ไหมล่ะ ตาย <laughs> 110ใหม่ไม่รู้เซตเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่า300อะเซตละ60 110ก็น่าจะ30 40ป่ะ ก็ยังพอมีราคานะครับ ก็คาเฟ่ไปหนึ่งที จะมีใครลงมาไหม ผมอยากเล่นโซนมากกว่าว่ะโซนมันสนุกอะ1-1มันนี่ไงเจอแต่300แอดมินยังไม่ให้300กูเลย มี150ไหมครับ สุดหล่อ ทำอะไรวะ เปิดช็อป
อ่ะฮะ
มี150ไหมครับ
เฮ้ยทำไมกดอ๋อเฮีย ปุ่มไหนวะอ๋อนี่
รูปไหนวะ มันเก้งโง่ปะวะมี150 ไหมครับ
จำได้เลย ไปกดนอนแล้วตายได้
ได้ครับ
ไปกดนอนแล้วตายกูปรับปุ่มนอนแล้วตรงกับตัวเลขเลยอ่ะ รู้สึก
มันพูดอะไรวะ <laughs> ไม่ได้บูลลี่นะมันพูดอะไรวะไม่ได้ยิน ไม่รู้เรื่องอะ
อันนี้คนซื้อรหัสไอ้บูมเหรอ
ภูมิไหนนาย
บูมพันธุพงศ์
ไม่ใช่กูใครก็ไม่รู้ผมเสกมา
เอาดี
เออ <laughs> มา
เริ่มกดอัดแบบ
อะไรมันพูดอะไรนะ ไม่ได้ยิน <laughs> ก็วัดเวทนะครับ ผมก็ฝึกมาพอตัวอยู่ อยู่ไป ถ้าจะมีอีกคนก็ดีนะก่อนปิดคลิป คนมันลงมาไม่ทั่วถึงเท่าไหร่อะนะ โอ้ยมาแล้วนี่ไงขาย มี110ไหมครับ
อะไรนะพี่
มี150ไหมครับ
ไม่มีอ่ะผมมีแต่300
หรอผมไม่มี300อ่ะผมเล่น EX ได้ปะ
ฮะ
<laughs> ผมเล่น EX ปืน150ได้ไหม
เรียกเลย
ฮะได้ไหม
เส้นอะไรดูดิเส้นอะไร
ก็ EX อ่ะ EX อ่ะนาย แล้วก็เล่นปืน150ได้ไหม เนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมดิ้นให้พี่
เอา <laughs> มันดิดเลย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์นะว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็วันนี้ บ๊ายบาย